เอ้ามาแล้วเกมที่สามครบายอกับดาร์กวินเนอร์บักเก็ตครับก็คือใครชนะได้ไปต่อเลยเป็นการแข่งขันแบบดับเบิลอิลิมิเนชันดาโตเซิร์ฟบูเซิร์สายล่างนะขวาบนก็เป็นทางฝั่งบายอครับเรดเทอร์แลนด์ครับ กว่าบนของแผนที่ก็ยังเปิดพิ t i ชั่นอยู่นะสำหรับเพื่อนเื่อที่เพิ่งหลงเข้ามากับด่านอิน i d น a า d ครับด่านนี้ก็เป็นด่านที่ไปยอพเนต์ศึกแลกนารอกมา ดาร์กโอเวอร์หลอดบินไลน์นี้คือเช็คพ็อกซี่นะเช็คพ็อกซี่เพราะว่า t i มิ่งของดาร์คคือเจ็ดนาทีครับก็อย่ามารอดูกันคอมลิงเบลิงอันเรื่องหรือชื่อเจ็ดนาทีพีชิดเกมเรียกว่าบิวออเดอร์เจ็ดนาทีเห็นผลนี่วะเฮ้ยเปลี่ยนเป็นเล่นโลกว่ะ Roach Warren, early on, <not podcast> it's kind of nonsense against going for that. a few roaches showing up at the front, kind of squatting on that production right away. That could be difficult for Byun to deal with. Yeah, and is starting out with a couple of marines. Could help him out, you know, fill up a bunker if he does manage to get one up. นี่แล้วดูการหลบตำแหน่งครับบีออทราบนะเฮ้ยลงทุนว่ะเอาบาแรกบินมาเปิดให้ก้าวเลยดาวบอกหนีก็ได้ถ้าหนีก็กลับนะยังไงยังไง โอ้โอกำลังจะต้องจ่ายโอเวอร์โหลดครับเรียบร้อยฮะสะพายบล็อกครับเสียทามมิ่งเลย <laughs> <laughs> ยังเถื่อนแต่โลกมาแล้วโลกรัสจะเป็นโรกราเวนเจอร์ครับลราเวนเจอร์มาระเบิดวอลก็ฟันดุดไปห,หน่อยนะึงนะแต่ก็ยัง มาได้โอ้โหแล้วสก,กินเนี้ยลาเวนเจอร์สวยสวยอาแล้วครับถึงที่แล้วโอเคหนึ่งมารีนจีจีเลย What the fuck สามสองสองออเงี้ยเมืีจีเลยครับโอ้โหมาไวชอบดาร์กอย่างเงี้ยเคมเร็วมากเพื่อ <c oughs> ไม่เป็นการเสียเวลา <c oughs> โอเคอย่ารอห้องเกมสองสักกู่นึง ทำไมถึง GG เร็วฮะกันไม่อยู่ครับเบอเพราะว่าเมื่อกี้เสียมาลีนไปแล้วแล้ววอลก็ยังสร้างไม่เสร็จแล้วเปิดเฮลเลียนมาเฮลเลียนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโลกครับแค่นั้นแหละนั่นคือการ GG ต่อให้จะยื้อไฟมาได้แต่เบดข้างล่างก็คือเสียไปแล้วฮะเออแล้วก็จะโดนโถมโถมเซอร์คิ่งโถมโลใส่รวัวๆก็ภาพสุดท้ายก็คือ GG อยู่ดีน,นั่นเองนะไปะ รอห้องเกมสองครับก็คือเขาเปิดไบโอเทอร์เรนแล้วเปิดเทลเลียนมามันโลกมันกระทืบหมดอะฮะนี่ก so <ises> ็ออกใช่ไหมโลกมันกระทืบหมดเออและดาร์ไม่ได้เอ็กซ์แพนครับดาร์คือทุ่มทรัพยากรทั้งหมดเพื่อมาสร้างอา์มีเพื่อกระทืบให้มันจบเร็วที่สุดแล้วมันก็จบแน่นอนการที่มารีนตายแล้วก็วอยังสร้างไม่เสร็จให้เขาลันบายมาได้ก็คือแพ้ไปแล้วเจ้านั่นได้ตายไปแล้ว มาต่อเกมสองอ้ดาร์กดาร์กใจเย็นหลูกค่อยๆเล่นคนดูดูไม่ทันปิดพิดิกก่อนคนดูดูไม่ทันแล้วบางทีนายก็เลือดร้อนเกินไป อ่ะ s t a r c เ s t ์ครับด่านนี้ของเธอแรนเลยฮะดูว่าจะเก็บแมปนี้ได้หรือเปล่าครับทังฟังกยอนฮะเรทเธอแรนขวาบนของแผนที่ฮะส่วนดาร์ก็บลูเซอร์กับซ้ายบนของแผนที่ฮะเล่นเร็วกันจริงๆ Was very deliberate his, uh, series with นี่ขนาดยอมจ่ายโอเวอร์หลอดนะแต่ว e r หลอดเมื่อกี้ก็ได้ข้อมูลแหละว่าอยสองมารีนไม่ได้เล่นวีเปอร์ไง คือรีเพอร์อย่างนั้นมันก็ยังยิงยิงโรกฟรีได้แต่พอเปิดมารีนเฮลเลียนปุ๊บก็คือระเบิดเลยเฮลเลียนยิงโลกนานมากอะครับนานเลยเออและดาร์เล่นเล่นเดิมเล่นเหมือนเดิมด้วยโลกรัสโลกรัสเขาจะเปิดแค่สองแฮชครับอย่าลองดูดิเปิดสองแฮชแล้ววิ่งเข้าใส่เลยสองนาทีครึ่งสามนาที ดาวบออย่าไปเสียเวลาเอออย่าไปเสียเวลาไปไวๆดีกว่ามีหน้าแฟนๆดาร์กเยอะทำรอบได้ไงทำรอบได้มาแล้วครับโรควอร์เรนแล้วเปิดสามโลกสามโลกไปราเวนเจอร์เนี่ยดาร์กเปิดแก๊สเดียวด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาจะคำนวณทร,รัพยากรได้ไปมากมากห้ารูเดี๋ยวมาดูว่าหนึ่งบังเกอร์ตรงนี้จะเอาอยู่หรือเปล่ามาแล้วครับ รีบดูนะใครใครใครที่เพิ่งหลุดเข้ามาดูรีบดูฮะดาเขาค่อนข้างรีบเล่นเพราะฉะนั้นเราต้องรีบดูกันเราก็ต้องรีบขอไลค์ด้วยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับเพื่อนเพื่อที่ดูย้อนหลังผ่านทางย t u b e นะชอบไม่ชอบยังไงก็ไลค์ไว้ก่อนมาแล้วนี่แล้วเขาไม่เสียเวลาตีบังเกอร์เขาบังคับยังไงตีนะตีบังเกอร์ละ โอเคแล้วก็ดังเลยโอ้เอสซีีไม่ไขหลบโอ้โหสามเอสซีวีครับถ้าบังเกอร์ระเบิดจีจีแค่นั้นแหละเ้วมามอบต่อบังเกอร์ระเบิดโอเคเอ้ยไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าได้โลกับราเวนเจอร์ไปคนละหนึ่งตัวแต่ไม่มีวอล้ง่ะอ่ะบังคับมีมอรเดอร์มาว่ะ เอ้ย <Hey, S 2> มีภาพอยู่นะรอบนี้น่าจะไม่จีเพ <Yeah, S 2> ราะว่าได้ er yeah, yeah. มาราเดอร์มาโอเคได้อาจจะต้องกลับครับ ที่เหลือก็ซื้อเวลารอสติมแพ็กแต่ดูดีดาด์ายังเล่นยิงไครอยู่อะโอเคผ่านเวฟแรกไปได้ครับแต่ทางฝั่งมายอก็เสียหายพอสมควรนะด้าก,ก็ต้องไปแมสอาร์มีกม่กลับมาใหม่ดูว่าจะเปิดแฮท3หรือว่าจะแมสกลับมาแต่ตอนนี้ถ้าดูจากโปรดักชั่นไลน์ด้าก็เน้นอีโคก่อนเ,ออเนี่ยเริ่มสร้างเวอร์เกอร์มาเน้นอีโคแล้วติดซัพลพยบล็อกกันไปครับ อาจจะเปิดเบสสาแล้วมากลับมาอีกทีตอน7นาทีฮะก็รอดูเอาตัวรอดไปได้กับการโดนโรคราเวนเจอร์รัดใส่หน้าต้องฟังว่ายอก็รีบเปิดคอมแบทชิลมาก่อนครับเพิ่มพลังให้กับไบโอเทอร์เรนะหรือว่ามารีนนั่นเอง อ่าเปิดแฮชสามครับรอปะสองนาทีฮะตอนนี้ดาร์กซ่อมอยู่ไบยอก็ซ่อมเช่นเดียวกันนะเจนาทีอาจจะไปอีกเวฟหนึ่งแต่รอบนี้ยจะมีเซอร์คิงไปแบบเยอะๆด้วยเซอร์คิงไว้กระทือบมาราเดอร์ครับเออเพราะว่ามาราเดอร์มันมาแก้ทางโรกราเวนเจอร์ระยะยิงมันไกลกว่าระยะยิงมันไกลกว่าโรก แล้วมาอีกรอบหนึงห้านาทีเ,าเจอแล้เจอแล้วแ,แต่สปีดลิงมาแล้วต้องต้องซัดกันดีๆเอาละครับวัดไมโครกันอะ เห็นวินโด้ไมนะพยายามจะพยายามจะเราเอาดังดังเอาวินโด้ไม่ออกสวยงามวินโด้ไมยเล่นกับดักไม่ได้ครับโอ้แล้วขุดออกเลยติดซับไายบ็อกแน่นอนโอ้โหขุดกำแพงสับไายออกหมดเกลี้ยง กลายเป็นต้องอออินเข้ามาอออินเข้ามาจังหวะนี้ยังไงอินไขยิงไขมาโอเคได้เซอร์คิ่งไปหมดแล้วแต่เซอร์คิ่งชุด2มาแล้วครับเซอร์คิ่งชุด2มาบายอเจ็บหนักเจ็บหนักพยายามจะสู้พยายามจะจ่ายสู้โอเคแต่ก็ต้องไขหลบดังดีๆนะไขหลบดังของทั้งฝั่งราเวนเจอร์ครับ เนี่ยะเซตดังไว้สวยงามอาล้เราต้องลิฟลิฟออฟในส่วนของคอมมาเซนเตอร์ออกเราไปเล่นกันที่แรมเล็กเล่นกันที่แรมเล็กจังหวะนี้เจอดังไล่โอ้โหล้วเข้าคอมากโอเคคือดาร์กก็โถมอ่ะเออดาร์กโถมเซอร์คิลิงใส่รัวๆครับไม่สนใจอีโคแล้วแล้วก็ได้ โอเคโอ้โหโอ้โหดีนายเทคไปอัพเทคไม่เสร็จด้วยครับหนักแล้วอ่ะเปิดเปิดซีกแทงมาเขาดังได้ดีเนี่ยฮะดาก็ดังซีกแทงหายครับเลทเทะนี่คือพลังของราเวนเจอร์ครับเราไม่มีมาราเดอร์มาละเพราะว่ามาราเดอร์เจอเซอร์คลิงกวาดหมดเลยอออินาอีกรอบหนึ่ง พยายามจะอออินมาอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ดังไปเออซีกแฉงรอบนี้เปิดลึกกว่าเดิมเก <c oughs> ิดการเรียนรู้ไงมาเปิดขอบเผวพราะว่าเปิดขอบเนิน,ตร,น <c oughs> ตรงนี้ก็เจอดังเลยครับด <c oughs> ้าก็กลับไปรีเซตไฟไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <c oughs> เพราะว่าอีโคนำจัดเลยสามแฮตรงนี้รอให้ปริมาณมันเยอะจริงๆแล้วค่อยโถมอีกรอบหนึ่งครับ พยายามจะไปดอบสู้ครับทั้งฝั่งวยอนนี่ไงแต่แบบนี้มันดีไงหนึ่งนาฬิกาเห็นปะ่ะเขาฟาร์มได้เ,ออเขาเขาสามารถเคลียร์เศษมินรัลแล้วก็เข้าไปฟาร์มได้ฮะสำหรับเทอร์แรน จะมาดับสู้แต่เหมือนดาร์กจะรู้เพราะว่าดาร์กก็ถอยกลับมารอรับหมดแล้วเข้าไม่ได้ครับอืมเข้าไม่ได้แลดาร์กจะปิดเกมด้วยในดัสเลยคุ้นๆฮีโร um> ่โดนมาแล้วครับสตาร์เกเซอร์แมปนี้ในดัส <laughs> <laughs> พราะแลมมันเล็กไนงะขึ้นยากแก้ปัญหาด้วยไนดัสมันซะเลยแล้วรอโอเวอร์โหลดรอแล้วหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมขึ้นในดัสแล้วครับร <laughs> อเชือดเนีย่ยฮะแลมมันเล็กมันขึ้นยาก ก็จะเป็นทูเวย์ในดัตควีนในดัตควีนหลังบ้านหน้าบ้านเป็นเซอร์กิงกับลาเวนเจอร์จังหวะนี้ก็แค่รออย่างเดียวอ่าเนี่ยไนดัตละแล้วหน้าบ้านก็ถมใส่อู้ดังเข้าไปเต็มข้อเลยเดี๋ยวรอควีนรอไนดัตควีนฮะเซตวินโด้ไมา์มาก็ดังดังเคลียร์อย่างเร็ว แล้วมาแล้วครับเป็นในดัตโรกฮะในดัตโรกมาโอ้โหอย่างนี้มารีนระเบิดดิเคลียในส่วนของ s c v ไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียมารีนแล้วหน้าบ้านก็ระเบิดแล้วเรียบร้อยจีๆ,ๆปิดเกมสวยงามครับดาร์กอันนี้น่าจะทันกันเนาะ <Dark S 2> เออกันไม่ได้สองศูนย์ไปไปรอคู่ที่สี่ครับๆๆไปกันไวๆ,ๆ